ทุกคนตอนนี้MONEY MHEE เปิดรับสมัครสมาชิกแล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สามารถกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ เพียงเริ่มต้น 35 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะได้รับชมคลิปก่อนใครเลยนะครับ ยังไงขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของMONEY MHEE นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในตัวคอนเทนต์ของหุ้นกู้อีกแล้วนะครับ แล้วก็เป็นหุ้นกู้ของบริษัทใหญ่มากๆเลยนะครับ เป็นบริษัทที่มีหุ้นในหลักทรัพย์ด้วยนะครับ ก็คือวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงหุ้นกู้ของบริษัทศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะครับ ก็คือหรือหุ้น Sawad นี่แหละนะครับ ยังไงก็ตัวนี้เองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเหมือนกันที่ผมทำข้อมูลไว้บ่อยมากนะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากรู้ข้อมูลงบการเงินเนี่ยสามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ หรือสามารถดูจากเว็บของทาง set.or.th ได้เลยนะครับ ก็คือของทางตลาดหลักทรัพย์นี่แหละนะครับเขาจะมีตัวข้อมูลของ การเงินเนี่ยให้เราดูนะครับว่าตัวของงบการเงินเป็นยังไงบ้างตัวของหนี้สินอะไรนะครับ วันนี้ก็ผมจะเอาข้อมูลของหุ้นกู้เนี่ยมาบอกคร่าวๆนะครับ แล้วก็อาจจะมีการดูหนังสือชี้ชวนแบบเล็กน้อยนะครับ เพื่อเป็นไอเดียในการที่จะตัดสินใจนะครับ ว่าจะลงทุนหรือไม่ลงทุนดีนะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะเริ่มคลิปกันนะครับ ผมขออนุญาตออกตัวก่อนเลยนะครับ ว่าผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในการลงทุนนะครับ แล้วก็ไม่มีใบอนุญาตแนะนำด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนไม่ต้องเชื่อผมนะ แล้วก็ถือว่านะครับผมเอาข้อมูลมาแชร์กับทุกคน แล้วก็มาพูดคุยกันเหมือนแบบเราเป็นเพื่อนกันเนาะนะฮะอ่ะโอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ ตัวนี้เองนะครับเป็นหุ้นกู้ของทางบริษัทศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะครับ เปิดมาครั้งที่ 5/2567 ทุกคนคือ เอาจริงๆ ถ้าเกิดใครดูคลิปก่อนเนี่ยจะเห็นว่า ตัวของศรีสวัสดิ์เนี่ยจะหลักการคล้ายๆตัวของ True Corporation เลยนะ คือออกหุ้นกู้บ่อยมากนะครับ แล้วก็มีหลายชุดด้วยเนอะ ก็ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ตัวของงบการเงินเนี่ยบริษัทโดยรวมยังมีกำไรอยู่นะครับ แต่ว่าเขาอาจจะใช้วิธีเรื่องการเรียกว่าออกหุ้นกู้ตัวใหม่เพื่อจะมาจ่ายหุ้นตัวเก่านั่นแหละนะครับ ถ้าเกิดบริษัทยังมีแบบรายได้แล้วก็มีกำไรอยู่เนี่ย มันก็ยังสามารถทำอย่างนี้ไปได้เนอะนะฮะอ่ะมาดูต่อนะครับ ตัวของหุ้นกู้ตัวนี้เองนะครับ เป็นชนิดระบุชื่อผู้ถือนะครับ ประเภทไม่ด้อยสิทธิ์มีประกันนะครับ และมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้นะครับ อันดับความน่าเชื่อถือสำคัญเลยนะครับ อยู่ที่ Triple B Plus นะครับ ก็ถือว่า ทุกวันนี้ผมว่า Triple B Plus เนี่ยมันก็ไม่ได้ถึงกับเยอะมากๆเนอะก็ถือว่าเป็นค่าที่เราเห็นได้ประมาณหนึ่งกับบริษัทใหญ่ที่มีหุ้นในหลักทรัพย์เนอะนะฮะ ส่วนตัวของชุดหุ้นกู้นะครับจะมีทั้งหมดด้วยกัน 3 ชุดทุกคนนะครับ ชุดที่1นะครับอายุ 1 ปี 11 เดือน 26 วันดอกเบี้ย 4.3% ทุกคนนะครับ ชุดที่ 2 อายุ 3 ปี 4.8% แล้วก็ชุดที่ 3 นะครับ ชุดสุดท้ายคืออายุ 3 ปี 11 เดือนกับอีก 26 วันทุกคน 4.95 ดอกเบี้ยถือว่าสูงนะ 4-5% เลยนะครับในระยะเวลาประมาณ 3 ปีผมมองว่าเป็น ผลตอบแทนที่น่าดึงดูดมากเลยนะประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็ธุรกิจเป็นธุรกิจใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็เป็น บริษัทที่มีข้อมูลในหลักทรัพย์ให้ดูด้วยก็ถือว่าเป็นผลตอบแทนที่น่าสนใจมากประมาณหนึ่งเลยเนาะนะฮะอ่ะมาดูต่อแล้วก็ตัวนี้เองนะครับเขาจะชำระดอกเบี้ยทุกๆ3เดือนตลอดอายุหุ้นกู้เลยนะครับความเสี่ยงระดับ5ทุกคนระดับ5นะครับปกติตัวหุ้นกู้เป็นระดับ3นะนี่เป็นระดับ5นะครับอาจจะด้วยความที่เป็นธุรกิจเกี่ยวกับการเงินไฟแนนซ์นะครับ ซึ่งตัวนี้เองนะครับจะเสนอขายต่อประชาชนทั่วไปนะครับในวันที่ 26 ถึง 28 พฤศจิกายนนี้นะครับก็อีกไม่กี่วันแล้วทุกคนนะครับจองซื้อขั้นต่ำนะครับ 100,000 บาทนะครับถ้าเกิดว่าใครเป็นอยู่ฝั่งสถาบันเนี่ยก็ทวีคูณครั้งละ 10,000 บาทนะแต่ถ้าเกิดใครเป็นบุคคลทั่วไปเนี่ยก็ครั้งละ 100,000 บาททวีคูณนะครับ มาดูลักษณะธุรกิจกันนิดนึงนะครับธุรกิจของเขาเนี่ยก็เป็นผู้ให้บริการด้านสินเชื่อรายย่อยนะครับภายใต้แบรนด์ของศรีสวัสดิ์เงินทันใจคือก็ผมเชื่อว่าหลายคนเคยเห็นตัวของ สาขาเขาแล้วแหละที่เป็นสีฟ้าเนอะก็จะให้บริการเกี่ยวกับมี5ธุรกิจหลักด้วยกันนะครับ1ก็คือสินเชื่อรายย่อยแบบมีหลักทรัพย์ นะครับพวกกลุ่มกับทะเบียนรถบ้านแล้วก็ที่ดินเนอะก็เรียกว่าเป็นการปล่อยสินเชื่อแต่ว่าเราต้องมีเหมือนแบบทรัพย์สินนะไปค้ำประกันสินเชื่อนะอย่างเช่นเอารถไปค้ำประกันนะครับเอาตัวบ้านที่อยู่อาศัยนะครับหรือเป็นที่ดินไปค้ำก็คือเรียกว่ามีแบบเป็นหนี้แบบ มีสินทรัพย์ค้ำประกันนะครับธุรกิจแบบที่2นะครับคือสินเชื่อรายย่อยแบบไม่มีหลักประกันนะครับภายใต้การกำกับก็คือ ถ้าเกิดว่าแบบที่1อ่ะคือเรามีพวกของรถยนต์บ้านที่ดินใช่ไหมแต่ที่2เนี่ยคือเป็นเหมือนคล้ายสินเชื่อบุคคลเลยนะครับแต่ว่า ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวของชุดที่2เนี่ย ที่ไม่มีสินทรัพย์ค้ำประกันนะครับดอกเบี้ยจะแตกต่างกันเลยนะกับชุดที่1นะครับเพราะว่าเขารับความเสี่ยงสูงไงนะฮะตัวที่3นะครับบริการเรื่องสินทรัพย์นะครับตัวที่4นะครับรับจ้างติดตามหนี้สินแล้วก็ที่5เลยคือบริการที่ปรึกษาและให้คำแนะนำเกี่ยวกับการทำธุรกิจสินเชื่อเรียกว่าก็ครบวงจรนะไม่ว่ามีทั้งปล่อยสินเชื่อนะครับบริหารหนี้สินติดตามหนี้แล้วก็ให้คำปรึกษาแนะนำแก่บริษัทอื่นที่ทำธุรกิจแนวนี้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นกลุ่ม Micro Finance หรือ Finance ที่ครบวงจรเลยนะฮะโอเคทุกคนนี้เป็นข้อมูลของตัวหุ้นกู้เบื้องต้นนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับที่จะพาไปดูตัวของข้อมูลในตัวของ69เนี่ยหรือว่าหนังสือชี้ชวนเล็กน้อยแล้วกันนะครับจะมี QR Code ด้านขวามือทุกคนสามารถสแกนไปดูได้เลยนะครับแล้วก็เอกสารค่อนข้างเยอะนะแต่ยังไงก็ถ้าเกิดใครที่จะลงทุนเงินก้อนเยอะเนี่ยผมอยากให้อ่านให้ละเอียดนิดนึงนะว่าแนวโน้มของธุรกิจเองแล้วก็จุดประสงค์อะไรเงี้ยเอาไปทำอะไรเนอะอ่ะมาเดี๋ยวผมพาไปดูเบื้องต้นนะครับ โอเคครับทุกคนตัวเอกสารจริงๆมีเยอะมากนะครับแต่ผมขออนุญาตพามาดูเรื่องของความเสี่ยงก่อนแล้วกันว่าความเสี่ยงที่เขามองเห็นเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็เราเห็นด้วยกับเขาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมลองพาไปดูแล้วกันนะฮะ ความเสี่ยงที่เขามองว่าอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องโรคระบาดแล้วก็การเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศก็เราเคยผ่านกันมาแล้วทุกคนนะนั่นก็คือเรื่องของโควิดที่ผ่านมานี่แหละที่ทำให้ตัวของธุรกิจหลายๆตัวต้องชะงักไปแล้วก็หยุดให้บริการไปแล้วก็การใช้ชีวิตของคนเนี่ยมันเปลี่ยนไปเนอะแล้วก็การที่เราจะจับจ่ายใช้สอยตัวเงินเนี่ยมันน้อยลงเพราะว่ากังวลเรื่องของตัวโควิดอันนี้ก็เป็นหนึ่งในความเสี่ยงที่เคยเจอมาแล้วนะแล้วก็มีแนวโน้มว่าอนาคตอาจจะเจออีกก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็เป็นหนึ่งความเสี่ยงที่เราอาจจะมองข้ามไม่ได้เนอะเรื่องเกี่ยวกับพวกโรคระบาดนะครับ ต่อมานะครับตัวของความเสี่ยงการคุกคามทางไซเบอร์ทุกคนอย่างที่บอกว่าทุกวันนี้เป็นยุคของเกี่ยวกับพวกอินเทอร์เน็ตเนอะออนไลน์นะครับเป็นแพลตฟอร์มพวกนี้นะครับเพราะฉันเองเนี่ยกลุ่มพวกที่มากับ รูปแบบของการออนไลน์หรืออินเทอร์เน็ตตัวไซเบอร์เนี่ยค่อนข้างเยอะนะพวกแบบมัลแวร์พวก SQL อะไรพวกเนี้ยหรือว่าเป็นตัวที่โจมตี hacking ระบบพวกเนี้ยนะครับก็จะเป็นหนึ่งในความเสี่ยงที่อาจจะทำให้ตัวของข้อมูลของบริษัทเนี่ยเกิดการรั่วไหลแล้วก็ทำให้เสียหายได้นะก็คือข้อมูลที่เขาเก็บไว้เนี่ยของลูกค้าเนี่ยมันอาจจะโดนดึงไปนะครับหรือตัวเงินตัวสัญญาเนี่ยอาจจะมีความเสียหายได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เป็นหนึ่งในความเสี่ยงที่เขาก็มองเห็นเนาะนะฮะ ต่อมานะครับเรื่องของความเสี่ยงในการเปลี่ยนแปลงกฎหมายกฎเกณฑ์แล้วก็ระบบที่อาจส่งผลต่อธุรกิจก็คือกฎหมายอาจจะเป็นเรื่องของ ตัวของดอกเบี้ยยกตัวอย่างนะดอกเบี้ยมีการปรับเปลี่ยนตามธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็อาจจะต้องมีการขึ้นลงตามที่เขาประกาศด้วยนะครับก็คือตัวกำไรเนี่ยมันอาจจะมีการเพิ่มขึ้นลดลงแล้วแต่กฎหมายกำหนดเนาะก็อาจจะส่งผลกระทบกับธุรกิจเขาได้นะครับ แล้วก็จะมีความเสี่ยงเรื่องการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีการเงินในอนาคตด้วยนะครับก็คือปัจจุบันนี้เองครับเป็นตัวของ digital footprint เนาะก็อาจจะมีความเสี่ยงว่าตัวเงินในอนาคตเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนรูปแบบไปหรืออาจจะทำให้แบบมันสูญเสียมูลค่าก็อาจจะเป็นความเสี่ยงหนึ่งแต่ว่ามันก็ยังเป็น ยังไม่ใช่เร็วนี้หรอกนะครับ ต่อมาเป็นความเสี่ยงของบริษัทแล้วก็บริษัทย่อยเนี่ยอาจจะถูกร้องเรียนได้นะครับก็คืออย่างที่บอกว่าพอเขาให้บริการเกี่ยวกับพวกการเงินไฟแนนซ์เนี่ยถ้าเกิดว่าลูกค้าบางท่านเนี่ยมองว่าสัญญาบางอย่างไม่เป็นธรรมหรือผิดหลักกฎหมายนิดนึงเนี่ยเขาอาจจะมีการฟ้องร้องทำให้บริษัทเองอาจจะมีความเสี่ยงเรื่องของการรับตัวของหนี้สินที่ช้าลงนะครับได้เงินช้าลงแล้วก็อาจจะต้องสูญเสียทรัพย์สินในการที่จะต่อสู้ในส่วนนี้ด้วยนะครับเรื่องความเสี่ยงเกี่ยวกับการตลาดแล้วก็กลยุทธ์ทุกคนเป็นความเสี่ยงของการแข่งขันในอุตสาหกรรมสินเชื่อบุคคลนี่แหละก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าทุกวันนี้เองนะครับธุรกิจสินเชื่อเนี่ยไม่ใช่ของกลุ่มไมโครไฟแนนซ์นะกลุ่มของธนาคารแบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยหลายๆที่นะครับลงมาเล่นในตลาดนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของคู่แข่งเขาเองก็มีความแข็งแกร่งนะประมาณนึงเลยเพราะฉะนั้นครับตัวของทางบริษัทศรีสวัสดิ์เองเนี่ยก็ต้องมีความเพิ่มความแข็งแกร่งของธุรกิจก็คืออาจจะเป็นเพิ่มของตัวเงินทุนนะครับเพิ่มการป้องกันความเสี่ยงแล้วก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยหันมาเลือกใช้ ให้เยอะที่สุดนะครับหรือว่าเป็นการแบ่งส่วนแบ่งการตลาดให้เยอะที่สุดนั่นแหละนะฮะ แล้วก็อันนี้ทุกคนอันนี้สำคัญเลยนะคือ บางคนอาจจะไม่คุ้นกับคำนี้นะแต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ในแวดวงของ พวกบัตรเครดิตอะไรก็แล้วแต่หรือเกี่ยวพวกการเงินแค่เบื้องต้นนะคำนี้นะครับเป็นคำที่ได้ยินบ่อยมากก็คือ หนี้สูญเนาะหรือ NPL นะที่เรียกว่า NPL บางทีว่าเราฟังก็ NPL ใช่ปะ NPL เนี่ยคือหนี้สูญนะครับก็คือหนี้ที่อาจจะมีการปล่อยสินเชื่อไปนะครับแต่ตอนที่ปล่อยไปเนี่ยก็ผู้กู้เนี่ยอาจจะมีกำลังในการชำระนะครับแต่ถึงวันหนึ่งอาจจะเรื่องเกิดเหตุอะไรไม่คาดฝันก็แล้วแต่นะครับทำให้ตัวของความสามารถในการผ่อนชำระเขาเนี่ยหายไปนะครับก็ทำให้หนี้ตรงนี้เองนะครับกลายเป็นกลุ่มหนี้สูญหรือ NPL ทุกคนนะฮะ และดีมากๆทุกคนเพราะว่าทางเขาเองเนี่ยมีการสรุปให้เราด้วยนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ปี 2564 ถึงปัจจุบันนะครับประมาณ มีนาคมของ 2567 เนี่ย หนี้ของ NPL หรือหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างทุกคนอ่ะลองดูนะจากปี 64 นะครับก็คือตัวของหนี้ NPL เนี่ยหรือหนี้ไม่ก่อรายได้เนี่ย 1,200 นะทุกคนหน่วยล้านบาทนะครับสูงมากนะ แล้วก็ตัวของสินเชื่อรวมปีนั้นนะปล่อยขึ้นมาสัก 30,000 กว่าล้านเนอะนะฮะต่อมาพอปี 65 เนี่ย ตัวของ NPL ก็ขึ้นไปประมาณสัก 1,300 ล้านนะครับแต่ตัวการสินเชื่อรวมเนี่ยปล่อยไปที่ 55,000 นะถือว่าสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ต่อมาปี 66 นะครับตัวของ NPL หรือหนี้สูญเนี่ยขึ้นไปเกือบ 3,000 ล้านทุกคนก็สินเชื่อทั้งหมดนะครับอยู่ที่ 97,000 ล้านบาทนะครับในปัจจุบันนี้เลยนะครับเดือนมีนาคมของปี 2567 นี้นะครับตัวของหนี้สูญหรือ NPL เนี่ยขึ้นไปที่ 3,000 เกือบ 200 ล้านบาททุกคนนะครับที่ตัวสินเชื่อใกล้เคียงเดิมประมาณ 98,000 ล้านบาททุกคนนะฮะก็ถ้าเกิดสังเกตดูนะครับตัวของสินเชื่อเองก็มีการเติบโตอยู่นะครับแต่ช่วงหลังอาจจะมีการเติบโตไม่มากแล้วนะครับแต่ว่าตัวของหนี้สูญก็มีการขยับขึ้นเหมือนกันนะครับโดยเพื่อนๆทุกคนนะครับควรจะดูอัตราส่วนเปอร์เซ็นต์อันนี้นะครับก็อย่างเช่นปี 64 เองนะครับตัวของอัตราส่วน NPL เนี่ยหรือหนี้สูญเนี่ยอยู่มาสัก 3.71% ทุกคนนะครับต่อปี 65 นะครับเขาจัดการได้ดีขึ้นเนอะก็อยู่ที่ประมาณ 2.5 นะครับแล้วก็ 66 กับ 67 เองนะครับมีแนวโน้มจะกลับขึ้นไป 3% อีกแล้วเนอะก็อาจจะเข้าไปถึงใกล้เคียงกับ 3.7 ก็ได้นะครับก็คือปี 66 เนี่ยอยู่ที่ 3.09 นะครับ ส่วนปี 67 เนี่ยอยู่ที่ 3.23 ก็เพิ่มขึ้นในช่วง 2 ปีที่ผ่านมานะครับ ต่อมานะครับค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญทุกคนอันนี้มันคืออะไรใช่ไหมมันก็คือหนี้ที่มีความสุ่มเสี่ยงว่าจะอาจจะกลายเป็น NPL ในอนาคตได้ก็คืออาจจะเป็นกลุ่มที่ มีการผัดผ่อนการชำระคืออาจจะที่อย่างที่บอกไปต้นคลิปเนอะว่าเขาอาจจะมีกำลังในการจ่ายมาตลอดทุกคนแล้วก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเช่นตกงานอะไรก็แล้วแต่หรือว่าทางบ้านป่วยต้องใช้เงินอะไรเงี้ยครับทำให้ความสามารถในการชำระเงินเขาเนี่ยหายไปเนอะทั้งที่เขาจ่ายดีมาตลอดทุกคนนะครับพอกลุ่มนี้เองนะครับมีการที่จะผัดผ่อนชำระหรือว่ามีการไม่ชำระเนี่ยก็จะถูกโยกมาเป็นกลุ่มหนี้ที่อาจจะสงสัยจะสูญนะคือยังไม่ให้เป็นหนี้สูญนะก็จะติดตามก่อนจนถึงขั้นหนึ่งว่ามันสามารถที่จะกลับมาเป็นหนี้ดีได้หรือเปล่านะครับแล้วตัวของหนี้เผื่อตัวนี้เองนะครับก็อย่างปี 64เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก600 กว่าล้านหรือว่าสัก 1.8% ทุกคนนะครับปี 65นะครับอยู่ที่650 ล้านที่ 1.1% ไม่เยอะนะฮะแล้วปี 66นะครับอยู่ที่ประมาณสัก 1,600 ล้านบาททุกคนแล้วก็อัตราส่วนอยู่ที่สัก 1.6% ฮะแล้วก็ปัจจุบันนี้เลยนะครับปี 2567 นะครับประมาณ 1.8% อัตราส่วนแล้วก็ถือว่าเขายังรักษาให้ไม่เกิน 2% อยู่นะครับแต่ว่าอย่างเลวร้ายที่สุดนะครับก็ตัวนี้เองนะครับอาจจะถูกตบไปด้านบนเนาะก็คือตัวเงินนี้อาจจะขึ้นไปรวมกับ 3,000 กว่าล้านกลายเป็น 5,000 ล้านก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงปีนี้เองนะครับเป็นปีที่อาจจะต้องติดตามเกี่ยวกับพวกข่าวสารเศรษฐกิจแล้วก็การเงินประมาณหนึ่งนะทุกคนนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครที่เป็นพนักงานประจำหรือว่าทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมเชื่อว่าตอนนี้เองจะได้ยินเรื่องของแบบการที่เรียกว่า มีการปลดพนักงานเนอะหรือว่าจะเป็นเรื่องของการลดต้นทุนอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะส่งผลตรงนี้หมดนะครับเพราะว่าสมมติว่าลูกค้าเราที่เป็นพนักงานประจำของบริษัทหนึ่งอะไรเงี้ยเนาะก็เกิดการแบบอาจจะจ้างออกอะไรก็แล้วแต่นะครับทำให้ตัวเขาเองนะครับแทนที่เขาจะเป็นหนี้ดีเนาะเขาก็อาจจะต้องสูญเสียตัวเนี้ยการผ่อนชำระไปอาจจะเป็นกลุ่มของหนี้สงสัยจะสูญหรือเป็น NPL ไปนะครับถ้าเกิดว่าเขายังไม่ได้รับแบบงานที่สามารถมา cover ตรงนี้ได้เนาะก็มีความเสี่ยงนะครับที่ตัวของ 1.8% ตรงนี้หรือว่าสัก 1,700 ล้านเนี่ยอาจจะมีการขึ้นไปด้านบนนะครับเป็นประมาณสัก 5,000 ล้านเนาะแล้วก็ประมาณสัก 5% ของปี 67 นี้ก็ต้องติดตามข้อมูลข่าวสารกันละกันนะทุกคนนะ โอเคครับเพื่อนๆหวังว่าวันนี้จะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยละกันนะครับยังไงผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขออภัยไว้ด้วยละกันนะครับแล้วก็ก่อนที่จะจากกันไปนะครับผมขอบอกเลยว่าช่วงนี้เองนะครับเป็นช่วงที่ ข่าวหุ้นกู้เนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะก็ด้วยความที่เศรษฐกิจอาจจะมีการชะลอตัวนะครับทำให้ตัวของบริษัทหลายๆที่เนี่ยมีการที่จะขอผัดผ่อนแล้วก็ขอเลื่อนระยะเวลาในการคืนหุ้นกู้นะครับซึ่งอาจจะส่งผลต่อ นักลงทุนได้เนอะแล้วก็ความมั่นใจได้ของตลาดว่าแบบ ทางบริษัทเองที่เคยขายหุ้นกู้ที่ผ่านมาก็ชำระได้ใช่ไหมแต่วันนี้มีการเริ่มคุยเรื่องการผัดผ่อนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเองก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เราจะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดทุกคนนะครับแล้วก็ใครก็ตามที่สนใจลงทุนประเภทหุ้นกู้อันนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับยังไงหุ้นกู้ไม่ใช่ไม่เสี่ยงนะทุกคนแต่อาจจะเสี่ยงน้อยกว่าหุ้นปกตินะครับแต่มีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นเนี่ย ยังไงทุกคนลองศึกษาข้อมูลของตัวเอกสารเนี่ยให้ดีก่อนนะครับว่าตัวของธุรกิจเป็นยังไงแล้วก็มุมมองส่วนตัวตัวเองด้วยนะครับมองว่าธุรกิจนี้เองยังสามารถไปต่อได้ในอนาคตหรือเปล่านะครับเพื่อจะได้นะครับเป็น1จุดที่เราจะสามารถพิจารณาได้นะครับว่าจะเอาเงินเนี่ยไปซื้อหุ้นกู้ของบริษัทนี้หรือเปล่านะทุกคนนะอ่ะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามนะครับยังไงฝากกดไลค์กดซับให้กับMONEY MHEEด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเวลาผมลงคลิปจะได้แจ้งเตือนสุดท้ายมีอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างทุกคนเจอกันใน part หน้านะครับบ๊ายบายครับทุกคนนะ